แต่แล้วในวินาทีต่อมา คุณจักรแกก็รู้สึกเย็นวาบขึ้นมาที่ต้นคอด้านซ้ายครับ มันเป็นความเย็นที่เหมือนกับมีใครเอาผ้าเปียกๆมานาบไว้ พร้อมกับลมหายใจอุ่นๆ ที่เป่ารถอยู่ใกล้ๆใบหู คุณจักรถึงกับตัวแข็ง เหงื่อนี่แตกพลั่ก ขนทั้งตัวลุกชันขึ้นมาพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย หางตาของเขาสามารถจับภาพเงาตะคุ่มตะคุ่มของใครบางคน ที่กำลังนั่งอยู่ที่เบาะข้างคนขับได้อย่างชัดเจน คุณจักรตอนนั้นก็กลั้นใจรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี ค่อยๆหันหน้าไปมองช้าๆ แล้วภาพที่ปรากฏแก่สายตาในวินาทีนั้น ก็ทำให้คุณจักรแทบจะหยุดหายใจเลยครับ เพราะว่าตอนนี้บนเบาะข้างคนขับ มีร่างของหญิงสาวคนหนึ่งนั่งนิ่งๆอยู่ตรงนั้นจริงๆ เธอสวมชุดผ้าซิ่นสีมอมอแบบคนโบราณ ผมยาวดำขลับปล่อยสยายลงมาจนปิดใบหน้า ทำให้มองไม่เห็นหน้าค่าตาของเธอชัดเจนนัก เห็นก็แต่เพียงริมฝีปากที่ซีดเซียวไร้สีเลือด มือทั้งสองข้างของเธอก็ผอมแห้งจนเห็นกระดูก วางประสานกันอยู่บนตัก